บรรยากาศดีเด้อพี่น้องโอ้โหเตรียมนอนแล้วครับผมเตรียมนอนแล้ว คุณน่ะกระดิกหางดิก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 เลยข้างกองไฟ เตรียมนอนแล้ว หลับไปแล้วครับผม สองสหาย มื้อนี้ เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วครับผม นี่ครับกองไฟก่อไว้ให้ พุ่นหนูอ่านนอนพูน ตัวคนเดียวข้างกำแพง นี่ครับบรรยากาศยามกลางคืนครับผมเบิ่งอะ บ่ธรรมดาแต่หึงพุ่นน่ะโอ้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 หลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ บรรยากาศยามกลางคืนครับผม เวลาสามทุ่มกว่าแล้ว นี่มือติดตื้อเลย พาออกมาย่างเล่นครับผม มาหาฟืน ดันก็มานำคือเก่า ว่าจะมาผู้เดียวซ้ำ อืมสุดยอดนะมุสูนี่ดื้อ ขี้ดื้อ หลับแล้วครับซุ่มขี้ดื้อ ซุ่มขี้ดื้อหลับเบิดแล้วในเวลาสี่ทุ่มกว่าเขานอนแล้วครับผมหลับแล้วตอนนั้น อ่ะ ขี้ดื้อไง เป็นตัวนอนแล้วครับ หลับเบิดละ นี่ก็ย่างไก่กินข้าวครับผม นี่ครับ ไก่ย่างกับย่างปลาดุกสองเตาเลย นี่ปลาดุกสองเตา ไก่ย่างครับผมบรรยากาศหนาวมื้อนี้ดูนะแดดออกแต่เช้าแล้วหนาว อู้บ่อยากเว้าเลย หนาวมีกองผกกองไฟ ดุกเฮาก็เป็นปลาดุก อันนี้ยี่สิบบาทเด้อพี่น้องยี่สิบบาทเราซื้อเขานี่โตสามสิบพุ่นแหละอันนี้ยี่สิบบาทสองโตเอามาย่างเองครับ นี่ไก่ เมนูเช้านี่ครับผม กินข้าวอยู่บ้านครับผม ยังอยู่บ้านอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย
ดูสีฟ้า ยกหมายตั้งขึ้น ดูลูฟาเดอา ตาดูลิมาตาตาดูตาดูลิมาตาดู ตาดูลิมาตาดู ตาดูลิมาตาดู ส่งนาฬิกานาฬิกา นาฬิกา เราเนี่ยบวช มีความทุกข์ใจสุขเป็นไอลงลง ดูจ้า สุขสันต์และสุขสันต์มากันตรงโถอ้าวออกมาได้ ส่งนาฬิกา